สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับ อีกครั้งนะครับโอ้ฮ้อนพี่น้องฟ้ามืดเลยนะครับ ครึ้มนะครับรอฟ้าร้องนะครับ สวัสดีนะครับตอนนี้นะครับ ทาง นะครับงาน นะครับคอนเสิร์ตนะครับ ซอยผู้ประสบภัยนะครับจากไฟไหม้นะครับ กำลังไลฟ์สดนะพี่น้องนะยอดเบิ่งก็จากช่องของสาวน้อยนะครับ กับ 9,000 กว่านะครับ เพจกับ9,000นะครับกว่าคือกัน นะครับพี่น้องก็ไปติดตามเบิ่งได้นะครับ ทั้ง YouTube และเพจสาวน้อยนะครับ ไลฟ์สดให้ชมฟรีทั่วโลกนะครับพี่น้องนะครับศิลปินมากมายนะครับศิลปินสาวน้อยนะครับศิลปินที่มาซอย นะครับอีกนะครับศิลปินของเพชรลำเพลินอีกนะครับพี่น้อง ก็ อย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามชมได้นะตอนนี้นะครับ จนถึง5 โมงเย็นนะครับ5 โมงแลงมาแล้วพี่น้องนะครับ กะซอย นะครับ ร่วมบุญนะครับกันได้นะครับแล้วแต่ นะครับ บ่ได้ว่าเท่าใดนะครับบ่ได้กำหนดนะครับแล้วแต่ นะครับ ทุกท่านนะครับผม อันนะครับเฮาซื้อมาเข้าเรื่องนะครับคือคลิปก่อนนั้นบ่ได้เว้านะครับพี่น้องมาเว้าคลิปนี้นะครับสำหรับ เรื่องของน้องฮักแพงนะครับ คือนะครับเคยเว้าไปแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับพวกFC นะครับ FC เมานะครับก็ต้องเมานะครับคนกินก็ต้องเมาเนาะเพราะว่าไผนะครับ แต่การเมานั้นนะครับ เฮาก็ต้องคำนึงถึงนะครับ บ่แม่นไปขอจับมือ นะครับกับศิลปินแล้วนะครับสิ อยากดึง นะครับ ศิลปินหรืออยาก นะครับเอามือนั่นมาหอมมาอย่างนะครับซึ่งนะครับเป็นการกระทำที่นะครับ เป็นการกระทำที่นะครับยอมรับ ไม่ได้นะครับ เพราะเขาเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายด้วยแล้วจับมือ ศิลปินผู้หญิงจับมือได้นะครับให้รางวัลได้นะครับจับมือซื้อได้พี่น้องนะครับถือว่าเป็นบ่น่าเกลียดนะครับพี่น้องแต่การที่จะเอามือนะครับไปดึงมือเขามา แล้วมาหอมมาอย่าง นั่นไม่ควรทำนะครับเพราะว่านะครับแล้วน้องก็ยัง อายุแค่16 ปีนะครับแล้วเจ้านะ40 กว่า50แล้วนะครับ ทำพฤติกรรมนะครับที่ไม่น่ารักเลยนะครับ เข้าใจครับว่าคุณเมานะครับเมานะครับ เมานะครับแต่ ก็ไม่ควรทำนะครับ ตั้งสติดีๆนะครับคิดดูดีๆนะครับ การที่ไปทำอย่างนั้นนะครับมันไม่สมควรนะครับ แล้วคุณอย่าคิดนะครับว่า ไม่มีใครถ่ายคลิปนะครับ มีนะครับ แล้วก็เห็นหน้าชัดเจนนะครับ เห็นหน้าคุณชัดเจนด้วยนะครับสำหรับคนนั้น นะครับ ที่ทำกับน้องเมื่อคืนนะครับ นะมันจะบ่อยเกินไปหรือเปล่านะครับ สำหรับ คนขอจับมือ นะครับ ด้านหน้าเวที นะครับ ของน้องฮักแพงเนี่ย นะครับ เกิดเหตุการณ์ทั้งดึงทั้งทำแบบนี้นี่มัน 4-5 ครั้งแล้วนะครับ นึกว่าจะไม่มีแล้วนะครับ แต่เมื่อคืนก็ยังมีนะครับ เป็นการลวนลามเลย ถ้าจะพูดจริง ๆ นะครับ ถ้าทำอย่างนั้นนะครับ ถ้าขอจับมือนี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ อันนั้นคือศิลปินทุกคนนะครับ ก็พร้อม นะครับ เพราะว่า ขอจับไม้จับมือได้นะครับ แต่จะดึงมือถ้าเป็นผู้หญิงก็ว่าอีกอย่างครับ ผู้หญิงเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันน่ะ มันก็คนละความหมายคนละอย่างนะครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงด้วยกันนะครับ การที่จะขอมือมาหอมนะครับ ผมว่ามันก็ไม่น่าเกลียดนะถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ ไปทำแบบนั้นนะครับ กับศิลปินผู้หญิงเนี่ย นะครับ มันก็ไม่ดีนะครับ ดูไม่ดีนะครับแล้วน้องก็อายุแค่16 ปี นะครับ ซึ่งนะครับก็เป็น FC หรือ มีแผนอะไร ในใจหรือเปล่า คุณเมาแล้วนะครับ คุณมั่วนะครับ มันไม่ใช่นะครับ คิดใหม่นะครับทำใหม่ซะนะครับ อย่าไปทำกับใครนะครับ นะครับ อันนี้ ผมได้เห็นคลิปแล้วมันก็ นะครับบ่น่ารักเลยนะครับ เป็นภาพที่ไม่น่ารักนะครับ คลิปนั้นนะครับ มีคนถ่ายนะครับ แล้วเขาก็ปล่อยลงโลกโซเชียลนะครับ เห็นหน้าคุณชัดเจนนะครับ ให้กลับกันเห็นคลิปก็ให้กลับไปพิจารณาเจ้าของนะครับ ว่า สิ่งที่คุณทำนั่นนะครับ สมควรไหมนะครับน่าทำหรือเปล่า นะครับ ยอมรับแหละนะครับ คุณก็เมานะครับ แต่ เมาก็ต้องคิดก่อนนะครับ บ่แม่นโอ้ยผมเมานะครับ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับคำเกโตสุดยอด แค่นี้นะครับ ส่วนมากก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตอนทำไม่คิดนะครับ คิดวิเคราะห์ให้ดีนะครับก่อนจะทำอะไรนะครับขั้นจับมือ นะครับบ่มีปัญหาหรอกครับมันก็ผ่านไป เพราะว่าศิลปินทุกท่านเขาก็ยินดีนะครับ แล้วก็ บ่มีว่าหยังนะครับให้เราคลิปให้หยังขอจับมือถ่ายรูปอย่างเงี้ยได้นะครับ สำหรับผู้ชาย เป็นคุณเป็นผู้ชายแต่ศิลปินก็เป็นแม่ยิ่งนี่ได้อยู่นะพี่น้อง คันเป็นเขาเป็นแม่ยิ่งน้ำกันเขาอยากจะหอมแก้ม หรือว่าได้นะครับ แม่หญิงนำกันนะ มันก็บ่น่าเกลียดแม่นบ่ล่ะนะครับ โอ้ พี่น้อง ลมแฮงขนาดครับ กระท้อนหรือหมากต้องครับ โอ้โห คุลงเลยครับ เกือบถืกหัวครับพี่น้อง โอ้ ลมแรงจริงๆ ครับเมื่อกี้นะครับ นะครับ ให้คิดเด้อ ให้คิด ให้คิดนะครับ ไปเที่ยวไปเล่นไปม่วนไปซื่นก็อย่าให้มีเรื่องมาบ้านนะครับ บางเทื่อ อันนี้โชคดีนะครับ ที่เพิ่นบ่เอาเรื่องหยังนะครับ เพิ่นก็ย้อนว่าเพิ่นเป็นศิลปินนั่นล่ะนะครับ ศิลปินมันก็ต้องมีแน่ครับ เข้าใจนะครับ แต่ว่าเฮาไปรับชม เฮาไปเบิ่งไปม่วนก็อย่าไปเฮ็ดแบบนั้นนะครับ ให้เกียรติเพิ่นแน่นะครับ ให้เกียรติศิลปินนะครับ ให้เกียรติหัวหน้าวงเพิ่นแน่ ให้เกียรติศิลปิน ให้เกียรติพ่อ ให้เกียรติแม่เพิ่นนะครับ ศิลปินมันก็มีพ่อมีแม่เนาะ มีครูบาอาจารย์ มีผู้บริหาร ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงนะครับ ให้เกียรตินะครับ ซึ่งกันและกันนะครับ น้องก็ให้เกียรติเจ้าเด้ อุตส่าห์ย่างไปรับทิปกับเจ้า ให้จับมือจับหยัง แล้วก็เจ้ายังมาเฮ็ดแบบนั้นนะครับ นะครับ เจ้าบ่ให้เกียรติน้องเลยนะครับ แล้วก็บ่ให้เกียรติแม่น้อง พ่อน้อง พ่อครูแม่ครู บ่ให้เกียรติผู้บริหารเลยที่เจ้าเฮ็ดแบบนั้นนะครับ ไม่ให้เกียรตินะครับ FC นะครับ ที่เพิ่นอยู่ทางหน้าเวทีเยอะแยะนะครับ ที่เพิ่นนั่งเบิ่งอยู่นะครับ เจ้าเฮ็ดแบบนั้นนะครับ แล้วก็เจ้าก็บ่อายบ่ คันลูกเมียเจ้าเห็นนะครับ พ่อแม่เจ้าเห็น เจ้าไปเฮ็ดแบบนั้นนะครับ นะครับ อันนี้เพราะว่ามันต้องมีนะครับ คลิป เพราะว่ามีคนที่ถ่ายอยู่แล้วนะครับ สำหรับวงสาวน้อยนะครับ ให้คิดหลายๆ โอ้ ลมแฮงพี่น้องนะครับ เจ้าสิบ่อายบ่วะเนี่ย ต่อไปคันคลิปปล่อยออกไปปุ๊บ คนเบิ่งหลาย คนรู้จักเจ้าเขาก็สิเว้าได้บัดนี้ โอ้ บ่น่าเฮ็ดแบบนั้น อายบ่นะครับ อันนี้ขอถามนะครับ เจ้าอายไหมครับ พี่ผู้ชายคนนั้นนะครับ มันรุ่นลูกรุ่นหลานเจ้านะครับ โอ้ เจ้าเนาะ เอา ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากให้คิดด้วยนะครับ เอาคืนสำหรับค่ำนี้นะครับ ไปเจอกับทีมงานนะครับ น้องฮักแพง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่บ้านนาคำนะครับ ตำบลนาคำ อำเภออุบลรัตน์นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้อง เพิ่นเลิกจากคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ แล้วนะครับ เพิ่นก็สิเดินทางไป พากันไปทำการแสดงอยู่พุ้นนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนะครับ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตามช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเยอะๆ นะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ